นี่นะคะ ข้าวผัดปูจ้า แล้วก็มีไข่อะไรนะ พะโล้ พะโล้สมุนไพรนะคะ พะโล้สมุนไพร พะโล้สมุนไพรนะ FC อุ๊ย แม่น้ำหก พะโล้สมุนไพร เรียบร้อย มากินนำกันเด้อจ้ะ ไปวัดมา บ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเลย FC เอ้ย เสื้อผ้าไม่ได้เปลี่ยนเลย ไข่พะโล้สมุนไพรเนาะ พะโล้สมุนไพรอร่อยดีนะ หอมๆ ไปวัดมาก็เลยมานี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้มันเย็นกว่านี้หน่อย ยายจะพาไปดูน้ำ น้ำสีฟ้าสีเขียว ที่เขาไปถ่ายกันน่ะ ตอนนี้มันร้อนอยู่ ไปไม่ไหว ได้แล้วนะคะ ข้าวผัดปูแล้วก็ไข่พะโล้ทรงเครื่อง มากินนำกันเด้อจ้ะ โอ้ย ลืมเอาหลอดมา ลืมเอาหลอดมา มันมีน้ำแล้วลืมเอาหลอด ไปทำบุญมาก็เลยมานี่ ยายว่าจะไปถ่ายน้ำให้ดู แต่ตอนนี้มันร้อนมาก ยายไปวัดมา ยายรีบ รีบเกินไป ไม่ได้เปลี่ยนผ้าถุง ไม่ได้เปลี่ยนผ้าถุงเลย
นี่นะ
พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ต 3 ถึง 10ว่ามีอะไรมั่งยายก็ยังไม่รู้ พรุ่งนี้จะมาดูหน้าเวทีเด้อ ว่าการต่อก็มีน้ำใจ ลืมมาหลอดมา ขี้เกียจเดินไปเอา วันนี้อากาศร้อนมากๆ ร้อนสุดๆ ไม่อยากไปไหนเลยวันนี้ ถ้าไปดูน้ำน่าจะไป 5 โมงเย็น ไปตอนนี้ไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ อากาศร้อน มันร้อนมาก เครื่องดับ ยายถ่ายคลิปมาในรถเฉยๆ ยังเปิดแอร์มันยังร้อน เครื่องดับ ยายนอนดึกทุกวันเลย ตาบวมมาก นอนดึก ตี 1ก็ยังไม่นอน เมื่อกี้ยายมานานแล้ว แต่ว่า หาที่จอดรถไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ลงรถสักที รอให้คันอื่นก็ออก รอตั้งนาน รอให้เขาออกเพราะว่ามันร้อน อากาศมันร้อนมาก ร้อนแบบนี้ไม่อยากไปไหน ขี้เกียจเดินไปเอาหลอด เซเว่นไม่เห็นยายมาวันเดียวก็ถามหาแล้ว หายไปไหนมา ถ้าสมมติว่ายายไม่ได้มาวันหนึ่งเขาก็แต่ว่าหายไปไหนมา ไม่เห็นมา ก็เห็นมาวันหนึ่งหลายรอบแล้วก็ ถ้าไม่มาวันหนึ่งเขาก็รู้เลย ไปเบิดละบ่ ใครจะกินก็มาเด้อ FC สวัสดีทุกคนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์จ้ะ บ๊ายบาย จะดูหนัง